เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปัสปอยเช่นเคย คือวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า E rank หรือผู้ถูกทิ้งเพราะสกิลไร้ค่าอย่างสร้างสถานะผิดปกติ พวกเราน่ะก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะฮะ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มในเรื่องกันเลย let's go อาเจเซรัสก็บอกกับลิสไป ท่านโทกะเคยบอกเอาไว้ในสถานการณ์ตอนนี้ คนที่มีโอกาสรอดชีวิตสูงสุดก็คือเขา ท่านโทกะน่ะไม่โกหกหรอกนะ เขาน่ะต้องกลับมาพร้อมกับอีฟสปีดแน่นอน ตัดมาที่อีฟเพราะการโจมตีของสายฟ้าลำคอของอีฟเลยได้รับความเสียหายหนัก อะไรกันทั้งๆที่โดนขั้นที่สองเข้าไปแล้ว ยังจะเคลื่อนไหวแบบนี้ได้อีกเหรอ เธอเนี่ยก็โจมตีอย่างต่อเนื่องนะฮะ และในระหว่างที่อีฟสปีดกำลังจะจนมุม พี่สาวของอิสกิก็เข้ามาพอดี เธอเนี่ยก็ถามพี่สาวไปเขาถามหน่อยสิทำไมถึงตัดสินใจไม่ให้ฆ่าอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่น่ะไม่ใช่ monster ลักษณะของเธอแตกต่างจาก monster ที่เคยเจอมา แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะทุกคนผมข้ามไม่ได้อีกแล้วว่ะ ดูทรงแล้วพี่สาวของเธอเนี่ยก็บึ้มเหมือนกันนะฮะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย พอพอพอกลับเข้าเรื่องกันต่อ พี่สาวของอิสกิก็อธิบายต่อนะฮะ สิ่งนี้น่ะแตกต่างจาก monster เพราะเขาน่ะมีสติปัญญา ตัดมาที่อีฟเธอก็ยังพูดไม่ได้นะฮะเพราะโดนสายฟ้าฟาดเข้าไปที่ลำคอ แล้วอิสกิก็พูดขึ้น แต่ว่าดูเหมือนเจ้านี่จะพูดไม่ได้นะ ก็มึงเล่นแทงไปที่คอของเขาใครจะพูดได้ล่ะอีหนู จากนั้นพี่สาวก็แนะนำตัวกับอีฟไป ก่อนอื่นเลย ฉันเป็นพี่สาวของยายนี่ขอแสดงความขอโทษด้วยละกัน นี่น่ะเป็นผลจากที่น้องสาวของฉันใจร้อนเกินไป ฉันน่ะจะขอถามอะไรสักหน่อย เธอน่ะมีความมุ่งร้ายต่อพวกฉันสามคนหรือเปล่า อีฟที่พูดไม่ได้ก็ส่ายหัวไปนะฮะ โอเคโอเค ถ้าหากจะแยกกันตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมอีฟสปีดก็ได้แต่นึกอยู่ในหัว คนพวกนี้แข็งแกร่งมาก แล้วก็ยังให้ความรู้สึกคล้ายกับโทกะเหลือเกิน เด็กสาวคนนี้เป็นใครกันแน่ ฉันน่ะมีชื่อว่าฮิจิริทาคาโอะ พวกฉันเป็นมนุษย์จากโลกอื่น อีฟก็ถามไปทำไมถึงบอกชื่อกันล่ะ นั่นสินะ ถ้าไม่ได้บอกไป หลังจากนี้พวกฉันคงรู้สึกผิดอีกนาน ฉันน่ะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนักรบโลหิตเผ่ามนุษย์สมิงที่หายตัวไป คุณน่ะคงไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวสินะ ยกตัวอย่างเช่นกำลังตามหาพวกพ้องใช่หรือเปล่า อีฟก็ตอบกลับไปนะฮะ ก็ตามนั้นแหละข้ากำลังตามหานายท่านของข้า ในสถานการณ์ที่ monster กำลังอาละวาดไปทั่วทั้งทวีป ยังจะคิดว่านายท่านของเธอยังจะมีชีวิตอยู่อีกเหรอ เฮ้ย นี่มึงกำลังประมาทมวยพระเอกกูอยู่นะ ต่อให้นายท่านของคุณเจอกับ monster หน้ามนุษย์ก็ยังคิดว่าจะรอดอีกอย่างนั้นเหรอ แล้วอีฟก็สวนกลับไปนะฮะ ความปราดเปรื่องของเจ้าช่างน่าประทับใจเหลือเกิน แต่นายท่านของข้าไม่ใช่ตัวตนที่จะสามารถใช้บรรทัดฐานเรียบง่ายแบบนั้นมาวัดได้หรอกนะ ถ้าเป็นอย่างที่เธอว่ามาไอแบบนั้นน่ะก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยนี่ แล้วอีฟก็เดินจากไป ตัดกลับมาที่พระเอกแม่งก็กำลังตึงมือเหมือนเดิมเลยฮะ พี่แกเนี่ยก็ใช้ berserk แบบบ้าคลั่ง พวก monster ก็ไล่ตายกันละนาวเลย แล้วหลังจากนั้นก็มีช้างตัวมหึมาเข้ามาหาพระเอก ถึงตัวจะใหญ่แค่ไหนก็โดน skill ของพระเอกก็ร่วงได้เหมือนกันอะพอมันล้มลงด้วยสถานะหลับพระเอกก็ใช้สถานะติดพิษต่อเลย แล้วเสียงระบบก็ดังขึ้นเลเวลของคุณน่ะ สองพันสิบเจ็ด แล้ว สถานการณ์ในตอนนี้ทั้งบิกิมารุแล้วก็สเลก็หมดสภาพกันไปตามๆกันนะฮะ พระเอกก็ได้บอกกับสเลไป หลังจากนี้ฉันจะจัดการเอง หลังจากที่แยกทางกันแล้วฝากพวกเซรัสด้วย แต่สภาพของพี่แกเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสองคนนี้นะฮะ จากนั้นพระเอกก็เปิด status ออกมา เลเวลของเราตอนนี้ไปถึง สองพัน แล้วแฮะ ดูเหมือนว่าการต่อสู้ก็จะจบลงแล้ว จากนี้ก็เหลืออยู่แค่เพียงตัวเดียว น่าจะเป็น monster เผ่าหน้ามนุษย์ แกน่าจับตาดูฉันอยู่ตลอดเลยสินะ พวกเราน่ามาจบสงครามนี้กันดีกว่า เอาล่ะถ้ามันไม่ออกมา พวกเราก็ไปเสิร์ฟมันถึงที่เลยแล้วกัน พอพระเอกเจอตัวก็กะจะใช้สถานะชาเลยเป็นอันดับแรก ไม่ไหวแฮะ ระยะห่างกันเกินไป แต่ monster ตัวนี้มันก็ไม่รอช้านะฮะ พี่แกก็ปล่อยแสงเลเซอร์สวนกับพระเอกทันทีคลื่นพลังของมันก็ทำให้พระเอกถึงกับแย่เลยเหมือนกัน มันเนี่ยก็ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วในที่สุดสเลก็หลบไม่พ้น ในระหว่างที่กำลังจะเข้าตาจน ขอโทษทีนะปิกิมารุ แต่ช่วยทนอีกสักหน่อยได้หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาจบศึกในครั้งนี้ให้เร็วหน่อยเป็นไง มันเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะปล่อยท่าใหญ่ใส่พระเอกเหมือนกันนะฮะ พลังของ monster ตัวนี้ก็สร้างความเสียหายไปทั่วทั้งป่า ในระหว่างที่หมอกควันกำลังจะจางหาย ปิกิมารุก็สร้างร่างโคลนเพื่อที่จะล้อหลอกศัตรู จากนั้นพระเอกของเรามันก็ไม่รอช้า ฉันน่ะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสที่ปิกิมารุสร้างขึ้นสูญเปล่าหรอกนะ จากนั้นลาดบอสก็โดนสถานะช้าพร้อมกับ berserk เข้าไปเรียบร้อย พอ monster ตายลงระบบก็แจ้งเตือนขึ้น ปลดล็อก skill ระดับสูง พร้อมกับเลเวลของพระเอกที่อัพไปถึง สองพันสิบเก้า แล้ว เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ากลับไปหาพวกเซรัสดีกว่า แต่สถานการณ์ในตอนนี้ทุกคนก็หมดสภาพเอาสุดๆเลยฮะ จากนั้นก็มีเสียงการเคลื่อนไหวดังขึ้นในป่า นี่พวกมันยังไม่หมดอีกอย่างนั้นหรอ เอ็ม พี ของเราในตอนนี้ไม่ใช่ปัญหา ที่ห่วงก็แค่พลังกายที่แทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว แต่คนที่โผล่ออกมาไม่ใช่ monster กลับเป็นอิฟสปีดเฮ้ยนึกอยู่แล้วว่าต้องออกมาตามหา จากนั้นโทกะก็ทรุดลงไปเลยนะฮะ ปลอดภัยดีสินะนายท่านของข้า แบกสเลกับปิกิมารุยังพอเข้าใจได้ แต่ยังแบกฉันอีกเหรอเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้แหละนะ พลังกายนี่แหละคือจุดแข็งของข้า อีฟสปีดก็ได้แจ้งกับพระเอกไปนะฮะ ระหว่างทางที่ข้าออกมาตามหาเจ้า ก็ไปเจอกับผู้กล้าจากโลกอื่น ชื่อของคนพวกนั้นคือทาคาโอะอิซึกิ แล้วก็เด็กสาวที่ชื่อคาชิมะ พี่น้องทาคาโอะกับคาชิมะอย่างนั้นเหรอ พระเอกก็ถามไปนะฮะ ได้บอกชื่อของฉันไปไหม มันก็ต้องไม่บอกอยู่แล้วสิ เพราะยังไงซะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพวกเจ้าน่ะ ข้าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว ดีแล้วล่ะไอ้พวกนั้นเข้าใจว่าฉันตายไปแล้วยังดีซะกว่า มีความเป็นไปได้ว่าพวกผู้กล้าจะกลายเป็นอุปสรรคในการแก้แค้นเทพธิดา ทั้งที่เจ้าบาดเจ็บสาหัสอยู่ในแท้ยังคิดเรื่องอื่นอยู่ได้ ขอแค่เจ้าสั่งมา ถ้าถึงเวลาข้าก็พร้อมสู้กับทุกคน เฮ้ย แล้วไปเวตึงซะงั้น เมื่อกี้มึงยังโดนเขาสอนเชิงมาได้แท้ พอมาถึงลิศก็พุ่งเข้าไปกอดเลยทันที อย่างที่สัญญาไว้รอดชีวิตกลับมาแล้วนะ แล้วเจเซรัสก็ขอบคุณพระเอกไปที่รอดกลับมาโล่งอกไปทีที่ปลอดภัย ถ้ายังไงน่ะฝากดูอาการของสเลด้วย แต่เอาดีๆ พอสเลมันคืนร่างเดิมเนี่ยแม่งก็น่ารักเหมือนกันนะฮะ แต่ร่างที่มีแปดขาเนี่ยก็จักอะไรไม่รู้กูนึกว่าแต่ควายธนู พอตกดึกอาเจเซรัสก็ทำแผลให้พระเอก อีฟสปีดก็พูดขึ้น ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวข้าเฝ้ายามให้เอง เธอเนี่ยนอกจากรักษาบาดแผลได้แล้วก็ยังฟันดาบเป็นอีก ดูเหมือนว่าฉันจะได้ลูกน้องที่ดีแล้วแฮะ นอกจากนี้ฉันยังเย็บผ้าเก่งด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ฝากด้วยแล้วกันอาเจเซรัสก็ถามไปนะฮะ นอนไม่หลับอย่างนั้นหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว ดูเหมือนว่าฉันน่าจะวิตกกังวลมากเกินไปจนนอนไม่หลับนะสิ โอ้โหแล้วฉากนี้อาเจเซรัสแม่งก็โคตรบึ้มเลยฮะ ขอไม่เซ็นเซอร์แล้วกันคนดูจะได้เห็นแบบผมบ้าง เธอเนี่ยก็พูดขึ้น ถ้าอย่างนั้นน่ะมานอนตรงนี้สิ เธอน่ะก็บอกให้โทกะมานอนที่ตักของเธอ แล้ว love scene มาอีกแล้วไง ถ้ามีอะไรที่ฉันพอจะทำให้ได้ก็พร้อมช่วยทุกวิถีทางเลยนะ แล้วจากนั้นพระเอกของเรามันก็หลับไป แต่ในระหว่างที่พระเอกมันหลับเนี่ยอาเจเซรัสก็ขอลักหลับหน่อยละกัน เธอเนี่ยก็จ้วบไปหนึ่งทีนะฮะ เอ๊ะนี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่พวกอิซึกิ อิซึกิก็ถามกับโปโปไปนะฮะทำไมเธอน่ะถึงเลือกอยู่กลุ่มของอาซากิอย่างนั้นหรอ แล้วเธอก็นึกถึงตอนที่อาซากิชวนเข้าร่วมกลุ่มใหม่ๆ ฉันน่ะไปอยู่กลุ่มอื่นไม่ได้หรอก แต่เหตุผลที่แท้จริงเนี่ยโปโปอยากอยู่กลุ่มเดียวกับคุณหัวหน้าห้องนะฮะ แต่ก็ประมาณว่ากลัวตัวเองไปเป็นภาระให้คุณหัวหน้าห้อง ก็เลยเลือกที่จะอยู่กลุ่มของอาซากิ พอรุ่งเช้าปาร์ตี้ของพวกพระเอกก็มุ่งหน้าไปหาแม่มดต้องห้าม ในที่สุดก็จะได้เจอแล้วแฮะ แม่งตามหาคนคนเดียวมาทั้งเรื่อง ถ้าเจอหน้าจริงเนี่ยอย่าทำให้ผิดหวังแล้วกัน ขอแบบบึ้มๆหน่อยละกัน พอใกล้เข้าไปเรื่อยๆก็เจอเข้ากับตาประทับเวทมนต์ มันอาจจะเป็นกับดักอะไรบางอย่าง ที่คอยป้องกันพวกมอนสเตอร์ไม่ให้เข้าใกล้บริเวณนี้แหละนะ พอเดินหน้าเข้าไปอีกก็เจอเข้ากับโกเลมขนาดมหึมา ใช่แล้วครับ บนตัวของโกเลมก็มีตาสัญลักษณ์แบบเดียวกัน นี่อาจจะเป็นลูกสมุนของแม่มดต้องห้ามก็ได้ แล้วมันเนี่ยก็โดนสถานะชาของพระเอกไปก่อนเลยอันดับแรก เอาเป็นว่าเราปล่อยไว้แบบนี้ดีกว่า อย่าไปซี้ซั้วโจมตีเลย มันอาจจะเป็นโกเลมที่เอาไว้สกัดกั้นผู้บุกรุกก็ได้ ยังไงซะพวกเราน่ะก็มาดีอยู่แล้ว แล้วฉันไม่อยากให้แม่มดคิดว่าพวกเรามาทำสงครามด้วย พอเข้ามาข้างในก็เจอเข้ากับต้นไม้ขนาดยักษ์ อะไรกันที่แห่งนี้ไม่มีร่องรอยของมอนสเตอร์แม้แต่ตัวเดียว นี่อาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้แม่มดอาศัยอยู่ในเขตอาศัยมารสีทองได้ จากนั้นทุกคนก็เข้ามาในกระท่อมร้าง ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นี่แฮะ แต่แต่แต่ในกระท่อมร้างก็มีชั้นใต้ดินอยู่ พอลงมาก็เจอเข้ากับโกเลมเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวก่อนนะมีประตูอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะ แล้วพระเอกก็พูดขึ้นตามทฤษฎีแล้ว หากถ่ายแกนพลังเวทเข้าไปก็จะสามารถเปิดออกได้ แต่ดูเหมือนประตูนี้จะสูบเอาพลังเวทอย่างมหาศาลนะฮะ แบบนี้นี่เองเหตุผลที่แม่มดไม่ได้ซ่อนประตูนี้เอาไว้ คงเป็นเพราะการที่จะเปิดมันออกมาต้องใช้พลังเวทมหาศาล แต่ว่าไอ้ฉันน่ะก็มั่นใจในปริมาณพลังเวทของตัวเองอยู่พอตัวแหละนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปาร์ตี้ของพวกผู้กล้า นี่ปปโปฉันน่าเป็นห่วงแทบแย่เลยนะ ขอโทษละกันที่ทำให้เป็นห่วง แล้วทำไมถึงมาอยู่กับพี่น้องทาคาโอะได้ล่ะ บังเอิญเจอกันระหว่างทางก่อนจะได้รับความช่วยเหลือแหละนะ แล้วจากนั้นคุณหัวหน้าห้องก็เข้ามาหาปปโปโล่งอกไปทีที่ยังปลอดภัย แล้วจากนั้นพี่สาวก็พูดขึ้น ดูเหมือนพวกเราจะคิดถูกแล้วที่ออกไปตามหาโปโปแล้วนะ พวกทหารที่เราเจอในป่า ถึงจะเป็นการคาดเดา แต่เป้าหมายก็คงเป็นการลอบสังหารพวกเดียวกันเอง แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือเทพธิดาวิซิต อิสกิก็ถามไปนะฮะ มันหมายความว่ายังไง ถ้าโปโปตายขึ้นมา มันจะส่งผลกระทบด้านลบอย่างร้ายแรงกับคุณโซโกนะสิ ถ้าหัวใจของเธอแตกสลายในตอนนี้ ในฐานะที่เธอเป็นผู้กล้า rank S อีกด้วย หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คงเดาไม่ยากแล้วล่ะ เอาง่ายๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆ มันเป็นแผนของอีเทพธิดาที่จะฆ่าคนในปาร์ตี้เพื่อให้คุณหัวหน้าห้องเนี่ยคลั่งแล้วก็เข้าสู่ด้านมืด เพราะว่าคนหัวหน้าห้องในตอนนี้เป็นผู้กล้า rank S เธอเนี่ยก็เอาแต่ปิดกั้นพลังของตัวเอง แล้วอีเทพธิดาเนี่ยมันก็วางแผนเพื่อที่จะฆ่าคนในปาร์ตี้ สรุปคืออีนี่มันชั่วได้ใจจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมึงโดนพระเอกกูไปเสิร์ฟ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่พวกพระเอก เอ๊ะนี่มันอะไรกัน ชั้นใต้ดินมีท้องฟ้าอย่างนั้นหรอ มันอาจจะเป็นเวทมนต์อย่างหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็ผ่านประตูเข้ามาก็จะเป็นอีกมิติหนึ่ง แล้วในระหว่างนั้นเองสายตาของทุกคนก็จดจ้องไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง หรือว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่พวกเราตามหาอยู่ ถ้าข่าวที่ล่ำลือเป็นจริง ก็ต้องสามารถถอดตำราคาถาต้องห้ามได้ ใช่แล้วครับ คนที่อยู่ตรงหน้าของพวกพระเอกก็คือแม่มดต้องห้ามนั่นเอง กูตามหามาทั้งเรื่อง แต่เดี๋ยวนะครับทุกคนไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆว่ะ ก็พี่แกเล่นบึ้มซะขนาดนี้ ผมคนนึงแหละที่ไม่ผิดหวัง แล้วภาพก็ตัดไปที่อีเทพธิดาเฮงซวย มันเนี่ยก็สั่งให้ลูกน้องไปรับพวกผู้กล้ากลับมา ส่งม้าเร็วไปหาสี่ผู้เคารพ ฉันน่ะพบการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในกองทัพจอมจักรพรรดิมาร ขอให้นำผู้กล้ากลับมาโดยไว เอาล่ะเหล่าผู้กล้าที่น่ารักของฉันจะแข็งแกร่งขึ้นไหมนะ ฉันน่าอดใจรอไม่ไหวแล้วแฮะ ตัดกลับมาที่แม่มดต้องห้าม ไหนๆจะฟังภาษาโบราณกันออกหรือเปล่า ตัดมาที่พระเอก ช่างเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก แต่ว่าก็มาถึงได้สักที ต่อจากนี้แหละ เอาล่ะพวกเราน่ะมาเริ่มจากแนะนำตัวก่อนเป็นไง นามของข้าคือเอลิมิก้าอานาโลบาเอลหรือที่พวกเจ้าเรียกว่าแม่มดต้องห้ามนั่นแหละแต่ดูเหมือนพระเอกของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ฟังอะไรนะฮะพี่แกเนี่ยก็นึกถึงแต่อีเทพธิดารอก่อนเถอะเทพธิดาฉันจะบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างของแกเองแล้วก็ตัดจบไปนะฮะเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่อง E rank หรือผู้ถูกทิ้งเพราะสกิลไร้ค่าอย่างสร้างสถานะผิดปกติจะเหยียบย่ำทุกสิ่งที่กีดขวางจนแข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้าและชื่อแม่งอย่างยาวนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเรียกชื่อเต็มของเรื่องนี้สำหรับภาคหนึ่งก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมีสิบสองตอนถ้าใครที่ชอบเรื่องนี้เอามากๆก็รอภาคสองเลยแต่ดูจากเนื้อเรื่องแล้วภาคสองเนี่ยน่าจะมันเดือดเอาเรื่องอยู่นะฮะถ้าใครที่ชอบเนี่ยผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน bye.